มาดูการต่อระบบ เอ ที เอส สลับไฟ สองแหล่งจ่าย ชุดนี้ติดตั้งที่วัดชมนิมิตนะครับ โดยช่างเจี๊ยบ ตากับยายเป็นคนติด เอ ที เอส จะมีแหล่งจ่ายไฟสองแหล่งคือ แหล่ง N คือ normal หรือแหล่งจ่ายจ่ายไฟหลัก แล้วก็แหล่ง R หรือหรือแหล่งจ่ายไฟสำรอง ในกรณีนี้ เผื่อระบบโซลาร์เซลล์ที่วัดมีปัญหา ก็เลยได้มาติดตั้งไว้ ซ้ายมือเป็นแหล่งจ่ายจากโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวรอดูผมจะเอาโซล่าร์ลงนะครับ แล้วระบบจะตัดไปที่ฝั่งขวามือเป็นไฟจากการไฟฟ้า ลองดูที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะสลับไฟเอง เอาลงนะครับ อ่า ตัวนี้จะสลับมาเป็นไฟการไฟฟ้า พอเอาไฟโซลาร์เซลล์ขึ้น ระบบก็ จะตัดมาที่ ใช้ไฟโซลาร์เซลล์อีกทีหนึ่งคือฝั่งซ้ายมือ ครับ เพราะว่าตั้งให้โซลาร์เซลล์เป็นไฟหลัก จะได้ไม่เปลืองไฟจะได้ประหยัดไฟหลวง ตัวนี้เป็นระบบตัดช้าไม่อยากให้ตัดเร็วเพราะตัดเร็วมีโอกาสชนได้